ครัวข่อยเองมาแล้วครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำให้พี่น้องฮู้จักกับทีมงานกินข้าวแซ่บด้วยครับผม นี่ครับ กำลังหาข้าวเช้ากินครับผม เมนูมื้อนี้ก็จะมีทอดปลาทูเค็ม ซุปบักเขือ แกงส้มกับต้มไข่ด้วยครับผม มาพี่น้องครับ กินข้าวเช้าครับผม กับทีมงานกินข้าวแซ่บ สวบครับผม แซ่บหลายครับ กินข้าวยามเช้าบรรยากาศดีๆ หมอกลงนิดหน่อยครับ ที่ว่าทีมงานกินข้าวแซ่บมันหยังมาติครับ ข้าวสารกระสอบใหญ่หนึ่งนี่ อาทิตย์หนึ่งนี่บ่พออาทิตย์เลยครับ เบิดเกลี้ยงตับเลยข้าวสารนี่ กินข้าวแซ่บหลายครับทีมงานนี่ ปกติคนเฮาจะกินข้าวมื้อหนึ่งนี่สามคาบสามเวลาครับ แต่ทีมงานนี่ซัดไปเลยมื้อละสี่คาบสี่เวลา กินข้าวแซ่บหลายครับ โอ้ย อัศจรรย์หลาย ทีมงานกินข้าวแซ่บ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับผม พี่น้องป้องปายทั้ง